เธอเธอ
ว่า
เธอชอบเราเหรอ
Genius มันเสียบเข้าไปได้ไงวะสควิต
ให้ฟังเลยก็เลยก็คือว่ามันมีคนโปร <clears throat> แต่โปรตัวเนี้ยคือมันเข้ามาโปรมันเสียไปหลาย whitelist คือมันซื้อ whitelist ใช่ไหมซื้อ whitelist มา พอมันโปรปุ๊บ มันโดนแบนอ่ะรอบแรกมันโดนแบนแก้โค้ดโดนแบนปุ๊บมันก็ไปซื้อ whitelist มาใหม่ whitelist นั้นก็เสียไปนึกภาพออกปะ whitelist นั้นก็เสียไป มันก็เอา whitelist มาใหม่ มันก็เจาะเรื่อยๆอ่ะโปรไปเรื่อยอ่ะโดนแบนไปกี่ whitelist กี่ whitelist ก็ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่ซื้อ whitelist ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันไหนโดนแบนคือมันกู้กลับมาไม่ได้ไงเพราะมันโปรใช่ปะล่ะมันก็ ปรากฏว่ามันเสียไปหลาย whitelist มาก จนมันไปเจอโปรตัวหนึ่งที่สามารถเจาะได้ ซึ่ง เป็นตัวเอ่อเป็นเป็นเป็นตัวโปรที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อ น้องมันให้ข้อมูลมาว่า โปรตัวเนี้ยเจาะได้ทุกประเทศ ต่อให้จะแบบแน่นแค่ไหนก็คือเจาะได้แล้วในประเทศไทยเนี่ยมีรู้กันสี่ห้าคนเอง ผมก็รู้สึกโอ้ไอ้เหี้ยโปรมันเอาโปรตัวนี้มาเจาะเซิร์ฟพี่แล้วก็เลยถามว่าแล้วเองมาโปรเซิร์ฟพี่ทำไมอะไรไปถามน้องมัน อ้าวว่าแบบมาโปรเซิร์ฟพี่ทำไม น้องบอกว่าเขาจ้างมา แต่เมื่อวานเนี้ยน้องมันมารู้สึกผิดนะครับ ที่แบบหลาย ๆ คนโดนใบแดงอะไรเงี้ยมันมาเจตนาดีนะมันมันบอกหมดเลยนะว่า เอ้ยพี่ พี่ต้องพี่ต้องการตรงนี้ พี่ต้องการตรงนั้น พี่ต้องทำแบบนี้ พี่ต้องทำแบบนั้นนะ อะไรแบบเนี้ยมันมันให้ข้อมูลเกี่ยวกับการกันโปรในประเทศทุกอย่างที่เป็นรอยรั่ว เหมือนอารมณ์เหมือนเอาเอาโจรมาแก้โจรน่ะนึกภาพออกปะแต่แต่ผมไม่อยากพูดอะไรนะครับ ข้อมูลบลาเนี่ยแบบโอ้โห หลายประเทศนี่คือ ทักนิดไปหาเขาเยอะ ทำเองก็มี คือผมจะเตือนทุกประเทศให้ระวังเรื่องนี้ไว้นะครับ ระวังเรื่องซื้อขาย whitelist นะครับ พวกที่มาสอบ whitelist ใช่ไหม มันมาสอบปุ๊บเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ย มันเอา whitelist ที่สอบเนี่ยไปขายให้กับคนที่เขารับจ้างเสกของนะครับ พอไปขายใช่ไหม พอไปขายให้ให้เอ่อให้ให้พวกที่รับจ้างเสกของเนี่ย เขาก็จะเอามาลองโปรดู อ่ะ ปรากฏว่าโปรหนึ่งชั้นผ่านไปมาติดชั้นที่สองอ่ะไม่ผ่านเสีย whitelist นั้นไปโอเค เขาก็มาซื้อ whitelist ใหม่แล้วก็ไปโปรอ่ะ ชั้นนี้กูรู้แล้วต้องแก้ยังไง ชั้นสองกูเคยเจอมาแล้วมันจะโดนแบนกูต้องแก้ยังไงไง ก็ ก็ไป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 
On my next to private jet.
พ่อไม่พูดคำหยาบเลยไม่พูดพูดว่า
เธอบอกว่าชอบ racks on racks on racks เธอบอกว่าชอบ racks on racks on racks เธอบอกว่าชอบ On my next to private jet.
พ่อไม่พูดคำหยาบเลยไม่พูดว่า
เออเผื่อว่าตอนนี้เจอเลย รอให้ดอกไม้เลยละกัน นี่คุกเข่าได้คุกเข่าได้
ให้ฟังดีกว่าปะ
เทปะเทปะ
ลุงทำอะไรอ่ะ
อ๋อรอให้ดอกไม้สาวอ่ะน้อง
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเขาเอาเหรอ
เอาสิพี่หล่อขนาดนี้
เฮ้ยระวังเหี้ยวนะ
อุ้ยคิดว่าจะแห้วไหม
เหี้ยว
ไม่แห้วหรอก
ลุงเดี๋ยวลุงเหี้ยว
เอ้าอยู่นี่เหรอหาตั้งนาน เธอเธอ
ว่า
เธอชอบเราเหรอ
ไม่ได้ชอบ
แบบนี้ไม่เรียกว่าอะไรวะไอ้น้องขออีกทีที่มึงพูดกับกูอะ
เฮลไง
บอสเอากี่เม็ดบอสเอากี่เม็ด
เฮียเฮลจริง
รักแต่เธอจะหลอกกันนะตัวตัวฉันไม่โกจะเจ็บช้ำ
ก็สมัยก่อนที่ผมอยู่ข้างในผมก็ตึงอยู่ครับ เป็นหัวเรือคนหนึ่งเลยครับผม ใครอยู่แดนเดียวกับผมผมบอกเลยนะร้องย้ายหนีหมด เรื่องนี้เคยได้ยินยอมร้องเลย ร้องจริง
โบโซตามมา
Bawa bawa tu laki head Laki head laki head laki head.
อันนี้เพิ่งเกิดเลยเหรอเนี่ยโอ้โหชิบหายละ ชิบหายแล้วน้องมึงแท็กอะไรแต่ละอย่างมาให้พี่ดูนี่คือแบบ สงครามอ่ะ
รถพี่กลับมาแล้วพี่เปา พี่เปากลับมาแล้ว
ตอนนี้ผมจะสรุปให้ให้
ฉันก็คงไม่ใช่ผู้ชายที่เธอเคยคาดไว้ฝันที่เราได้เจอมันคงคงไม่เหมือนที่เธอเคยวาดไว้โทษทีนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวบ้านๆพอไปวัดพอไปว่าร้ายกว่าที่คิดก็จะคิดจินตนาการกับเธอไม่มีสิทธิ์ผมไม่คิดจะ ฉันก็คงไม่ใช่ผู้
राहुल के साथ मेरा कोई चक्कर नहीं, आप शक क्यों करते रहते हो हमेशा? मैं मैं सब्जी मंडी में हूँ पापा, यहीं खड़ी हूँ, सब लोग सब्जियां ले रहे हैं।
Welcome to Golden Jet ขอบคุณตัตติ้งโหน่งครับสิบดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอันนี้ก็เป็นดีครับเลยฮะ
सब लोग सब्जियां खरीद रहे हैं यहाँ पे।
ये प्याज फ्रेश है ना?
प्याज फ्रेश है, प्याज है, प्याज है।
और आलू आलू फ्रेश है?
आलू आलू फ्रेश है, आलू ले।
मैं मैं भी ले रही हूँ यहाँ पे सब्जियां खरीद रही हूँ।
ये आलू ले, भिंडी ले, लौकी ले, दिया ले, गोभी ले।
अभी आ जाऊंगी।
धनिया फ्री दोगे? धनिया धनिया फ्री है।
อันนี้อันนี้
Welcome to Golden Jet
โอ้โห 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 ไหนอะ Jak อะ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ทำตรงอะไรทำตรงอะไร
เบิร์ดบนรถ หลังมึงเนี่ยข้างรถมึงเนี่ย
เอาเอา ตาย
น้ำน้ำ
คนบ่ดี
รักแค่เธอคนเดียวคนอื่นแค่เย็ดเฉยๆ รักแค่เธอคนเดียวคนอื่นแค่เย็ดเฉยๆ
หลอนแล้วล่ะ
นั่นคือภาพในโฆษณาและนี่คือความจริง
หลอกลวงประชาชนชนอีกแล้ว
เมื่อจบก่อสร้างหลักสูตรออนไลน์
แม่งทำกรงขังตัวเองและล่าสุด
มีสิ่งมีชีวิตที่ทำให้เกษตรกรเสียหายประเทศอื่น
อ้อยแม่งจิบหายไปหมดแล้ว
ประเทศไทย
จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดีกินทุกอย่างอ่ะตั๊กแตนยักษ์ที่ทำให้ป่าข้าวโพดเสียหายมึงบินมาไทยดูสิกูจะทอดกรอบมึงให้ดู
ขนมตกพื้นแล้วรีบหยิบขึ้นมาโอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งยังไม่ถึงสามวิเองกินได้อยู่เชื้อโรคและแบคทีเรีย
กูจะเข้าไปในรูตุสมึง
ผมไปซื้อสตรอเบอรี่มาครับผมเจอแบบนี้ผมควรแกะกินไหม
ถ้าเป็นกูนะโยนทิ้งถังขยะแม่มเลย
คนเลวอย่างผมทำบุญก็ไม่ได้บุญหรอกครับขนาดให้อาหารปลาปลายังไม่กินเลย
มึงก็ไม่แกะเนาะเลวแล้วยังโง่อีกนะมึงเนี่ย
เมื่อรถหาเสียงผ่านหน้าบ้านผม
อ่าใครมาโวยวายอะไรหน้าบ้านกูกูจะนอนไอ้ชิบหาย
สมองของผมถามไอ้เกิดมาทำไมวะความรู้สึกของผมเออวะกูเกิดมาทำไมวะอาฮะซูบารุกับเอมิเลียกำลังจะจูบกันและน้องเลมไม่ใครทำเลมกู
เอมิเลีย
วิธีเสียบปลั๊กยังไงให้ดู genius
มันเสียบเข้าไปได้ไงวะ
สควิตคุณครูบอกช่วยบอกให้น้องเธอที่อยู่ข้างหลังอ่ะหยุดวิ่งไปมาได้ไหมมันเสียสมาธิผมที่อยู่บ้านคนเดียวใครวะชิบหายแล้วกูเห็นผีนั่นคือภาพในโฆษณาและนี่คือความความจริง
หลอกลวงประชาชนอีกแล้ว
เมื่อจบ
ไม่เอา FiveM เบื่อพอกูเข้า FiveM ให้กูไปเล่น Roblox พอกูเล่น Roblox ให้กูไป FiveM มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงพวกมึงอ่ะแต่กูหลังแหวนมาสักทีเดียวมั้งไอ้เหี้ยเรื่องมากไอ้สัตว์มึงมาเล่นเองไปไปมึงเล่นเองเลยอะเล่นเองดิไอ้เหี้ยเล่นเลยเนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ยกดเลยกดเลยเนี่ย เหี้ย
ครับวันนั้น
เรื่องมากไอ้สัตว์
แปลงร่างเป็นลิงบาบูนไปช่วยสาว
เอางี้กูเรียกพวกมึงว่าอะไร กูเรียกพวกมึงว่าอะไร กูเรียกพวกมึงว่าคนดูมึงมีหน้าที่ดูไอ้สัตว์ นั่นแหละอย่าเรื่องมาก ลุยเหี้ย
โอ้โห
ไม่เอา FiveM เบื่อพอ
ไปยึดตีเจ้าสำนักอะไอสัตว์เหี้ยโคเอีย
อันนี้
แต่งตั้งให้
เซิร์ฟหรือเปล่า
ไอพวกแบบอะไรนะไอซามูไรอะไรนะ
อันนี้อันนี้บอกบอก บอกเลยนะ
ที่สำนักกังฟู
ใน เจ เค นี่คือแบบ
เจ้าสำนักอะ
ชอบเซิร์ฟมากสุดเลย
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวทำไมอ่ะชอบแบบไหนอ่ะ
ถูกใจอ่ะ
เดินเซ็ตหยอดสุดต่อซีหมอดสองคอใส่ไข่ไหมเนี่ย
เวลาที่แกไม่คุยกับใครนี่ฉันก็ห่วงเลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไอ้เหี้ย มึงก็เอาไปไปไอ้นี่กันได้เนาะ
เออปะเนี่ยพวกมึงอะ
ไอ้ ล้ำล้ำหลับ
ไม่เห็นอะ พอ
มันจะเสียทรงกูหรือเปล่าวะ
สวัสดีครับพี่
เอาเปิดละกัน ไม่ไม่ต้องอันนั้นเป็นใบละอ่อนนะ
ไม้กวาดจงออกมา
อันนั้นเป็นใบละอ่อนของชักนมนะครับมันมันไม่คงไม่เป็นไรหรอก
กด
ยัง
เอาใหม่สามสองหนึ่งกด
โอ้ไม่ทัน
นี่มันต้องเป็นแบบนี้พี่มันเป็นตรงไหนอ่ะไม่เข้าใจ
สเต็ปหนึ่งไง
ที่อีโมดค่ะแล้วอยู่ที่ร้อยสามสิบแปดนะคะ
นี่ไงเดี๋ยวมีเดี๋ยว
ใบละอ่อน
ใช่ใช่นายกไปอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ชักนมใบละอ่อน
เอาเปิดเปิดเปิดใหม่เปิดใหม่นายกไปอยู่ข้างหน้าค่ะนายกไปอยู่ข้างหน้าค่ะ
เอ็กว่าไงเอ็ก
เอาเดี๋ยว
ลวดจัด ไอ้ชักลวดจัด
เดี๋ยว
แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็
ทำไมอยากทำเหรอ
วิธีหาสินค้าขายดีใน TikTok อี พี
อยากรู้แบบ
จากการเทรดนะฮะ future บนคริปโตเคอเรนซีนะครับวิธีการดูเนี่ยโอ้โหนี่กำลังลงมาแล้วครับ
ไม่รู้ว่ะไม่เคยคิดเลยว่ะน้อง
การหาเงินนะครับ วันละหมื่นหาได้ไม่ยากนะครับ
พี่ป้าสวัสดีครับ
รู้จังหวะ
สวัสดีครับ
ซึ่งเทคนิคที่เราดูก็คือเราจะดูตอนราคาเนี่ยขึ้นไปสูงๆแล้วก็ชนแนวต้านนะจากนั้นราคาเนี่ยจะไม่ได้ทำราคาที่แบบสูงขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ครับซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าราคาล่างเนี่ย อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าเดิมหมายความว่าตัว ราคาเนี่ยครับไม่ได้มีแรงซื้อเหมือนกับตอนแรกแล้วฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะลงนั่นเองแล้วเราก็สามารถเปิด position
ถามชื่อลูกกูเหรอ
อยู่ข้างบน
แค่มีเธอก็พอ
ถ้าเขาไม่รักก็รู้จักปล่อยวาง ถ้าถามว่าวางแบบไหน
อ้าวใช่เหรอ
วางจักหน่อยบ่นา
เจมด่ากูเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นพี่เปา
ถ้าเขาไม่
ประมาณไหนพี่
คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ปะ
น่าจะโดนลิขสิทธิ์อะไรวะ เครื่อง ซี จี เอ็ม มันใช้วัดระดับน้ำตาลสำหรับผู้ใหญ่สำหรับผู้เป็นเบาหวานจะมีเข็ม ด้านในทุก สิบห้า ทีมันจะอ่านผลไปยังมือถือบอกว่าน้ำตาลในร่างกายมากน้อยแค่ไหน อ๋อ